อึ้อเสะตตบ่ดสบายดีพี่น้องมองปลายอึคนเด้อวันนี้ก็ู่กับซองิวจาจาเด้อพี่น้องสิให้สิมาตำบักหุ่เก่าพี่น้องนี่ย่ห้องเฮาเนาะมาตำหุง โมกินพี่น้องโมกินชิกินได้ดูบอสมาแซ่บมาลุ้นกันพี่น้องนะก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมปักกดติดตามไปเด้อเราปักปุติดตามกด่มใจปุ่ไลค์กด่มแชร์สไลค์นะพี่น้องเป็นกำลังใจไปเด้อทุกคนโยยาวอลลายห่างมาจำ้งเลยป่มาทั้งแล้วก็ที่มานทำเอาพก,ก,ก่อนพี่น้องนะใส่เลยนะ สามชีหนยเนาะเป็ดไบเตือนนาะนี่น้องแล้วก็ใส่กระปุนเนาะว้าวเร็วหน่อยน

มีผักนะพี่น้นนองแก่บนทักอันนี้จะเป็นหมูทอดเด้อนีหมูทอดนี่เป็นผักนี่ประการเนาะประการหมูทอกึศกาหองการงงนอนเด้อพี่น้องกินคิปควมกันตับตองตีมือเสียบตีน้ำมเนาะ

มันมันกรอบจริงเนีนกรอบกอบคนเนาะเจอแล้วเนาะอย่างมันมันลายในปลามัอะไรเงี้ยงอือฮ่ thế mới được à ừ

เป็นคนาริจาคไม่เป็นหาหพี่น้องคนไหายเลยนี <laughs> ่อยางยังใจดีแสบพี่น้องปลีนะ่ยนลายห่ เกือบิพ่อน้องียทำยังไง Saya nak pegi beli ครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะจบแล้วกันท่ีเด้อพี่น้องไปเจอกิมนาคลิปนี้อย่าลืมกดเซตไลค์และกดติดต่อไปอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องจะเป็นกำลังใจให้กิปต่อไปพี่น้องถึงงงงงว้าทำยังเวลาพี่น้องตั้งใจทางเพจ พี่น้องชื่อพก็ขอคำว่าสบายสวัสดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเป็นชาคนไทยสบายดีที่ไปวันเออาม่เป็นน้องเป็นไปเชิญคลิปนานไปเชิญกิมยังยินดีติดตามเด้อพี่น้อง